ตัวอย่างถัดมาเป็น เขาถามว่าจงหาค่า x จากสมการ e ยกกำลัง 2x ลบ e ยกกำลัง x ลบ 6 มีค่าเท่ากับ 0 โดยที่กำหนดให้ลอน 3เนี่ยมีค่าเท่ากับ 1.0986 สำหรับข้อนี้ก็ยังจำได้ใช่ไหมคะ มันคล้ายๆกับข้อที่แล้วเลยเนาะสำหรับข้อนี้ก็เหมือนเดิม การเทคล็อกเข้าไปตั้งแต่แรกเนี่ยก็ไม่ใช่ความคิดที่ดีใช่ไหมคะ เพราะว่าสังเกตเห็นว่าตรงนี้เนี่ยเป็น มันมีลบกับลบกันอยู่เนาะ ถ้าสมมติว่าเราเทคล็อกเข้าไปแล้วเนี่ย มันก็จะทำให้ เราทำอะไรต่อไม่ได้ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือตรงนี้เนี่ยเป็นศูนย์เทคล็อกเข้าไปเนี่ยมันทำไม่ได้นะคะ เพราะว่า จำได้ไหมว่าหลังล็อกเนี่ยก็ห้ามเป็นศูนย์เนาะ แล้วต่อให้เราย้ายตัวเลขตรงนี้มาจนมันกลายเป็นเลข6แล้วฝั่งนี้เหลือ e กำลัง 2x ลบ e กำลัง x แล้วเนี่ย ต่อให้ เราทำอย่างนั้นแล้วฝั่งนี้มันก็จะไม่กลายเป็นศูนย์ใช่ไหมคะ พอมันไม่กลายเป็นศูนย์ปั๊บ take log ได้ก็จริง แต่ว่าฝั่งนี้ก็ยังเหลือลบอยู่ตรงนี้อยู่ดีเนาะ ก็ take log เข้าไปก็ทำอะไรต่อไม่ได้อยู่ดี เพราะฉะนั้นก็เหมือนเดิมค่ะ ข้อนี้สิ่งที่เราควรจะทำก็คือจัดรูปกันก่อนเนาะ และถ้าน้องๆยังจำได้เหมือนกับข้อที่ผ่านมาเลยเนาะ ถ้าเราเจอแบบนี้ e ยกกำลัง 2x เราควรจะมองมันเป็นอะไรคะ เราควรจะมองมันเป็น e ยกกำลัง x ยกกำลัง2แบบนี้เนาะ เพราะว่า e ยกกำลัง x ยกกำลัง2แบบนี้เอาเลขชี้กำลังมาคูณกันเนาะ ก็จะกลายเป็น 2x เท่าเดิมเลย แล้วก็ตัวที่เหลือก็เหมือนเดิม พอได้แบบนี้แล้วหลังจากนั้นทำอะไรต่อ ก็มอง e กำลัง x เป็นตัวแปรใหม่ตัวหนึ่งแล้วกันเนาะ จะได้มองง่ายๆ ก็พี่ขอสมมุติให้ e ยกกำลัง x เนี่ยเป็น a ก็แล้วกัน ก็จะได้ว่า e กำลัง x เป็น a เนาะ อันนี้ก็จะกลายเป็น a ยกกำลัง2 ตัวนี้ก็ a เฉยๆเลยเนาะ ส่วนตัวนี้ก็เป็น 6 เหมือนเดิม พอหลังจากเปลี่ยน e กำลัง x ให้กลายเป็น a แล้วเนี่ย ก็จะเป็นสมการที่น้องๆคุ้นหน้าคุ้นตาอยู่แล้วเนาะ เป็นสมการกำลังสอง ฝั่งนี้เป็น0แล้ว เพราะฉะนั้นมาแยกตัวประกอบกันดีกว่าค่ะ ตรงนี้เป็น a กำลังสองก็แน่นอนว่าตรงนี้กับตรงนี้เนี่ยจะต้องเป็น a กับ a เนาะ ส่วนตรงนี้เนี่ยเป็น 6 ตรงนี้เนี่ยเป็น 1 เนาะ เพราะฉะนั้นเราควรจะเอาเลขอะไรมาใส่ดีเนาะ คำตอบก็คือ 3 กับ 2 นั่นเอง ส่วนเครื่องหมายแน่นอนว่าตัวหนึ่งต้องเป็นบวกตัวหนึ่งต้องเป็นลบเนาะ เพราะว่าตรงนี้เป็นลบ และเนื่องจากตรงนี้เป็นลบ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็ควรจะเป็นลบแล้ว อันนี้เนี่ยเป็นบวก เพื่อที่ว่าตรงนี้เนี่ยพอคูณปั๊บจะกลายเป็นลบ 3a อันนี้บวก 2a มันก็จะได้ลบ a ออกมานั่นเองนะคะ หลังจากที่แยกเป็น2วงเล็บเสร็จแล้วทำยังไงต่อ จับแต่ละวงเล็บเท่ากับ0นั่นเอง ก็จะได้ว่า a ลบ3เท่ากับ0หรือ a บวก2เนี่ยเท่ากับ0เนาะ หลังจากนั้นก็แก้สมการกันต่อเลย a ลบ3เท่ากับ0ก็แปลว่า a เดียวมีค่าเท่ากับ3ส่วนอีกตัวหนึ่ง a บวก2มีค่าเท่ากับ0ก็แปลว่า a จะต้องเป็นลบ2เนาะ ทีนี้ก็แก้สมการเสร็จแล้ว ได้ออกมาแล้วว่า a เป็น3กับ a เป็นลบ2แต่ว่าโจทย์ข้อนี้เนี่ยเขาไม่ได้อยากหาค่า a เนาะ เขาอยากได้ค่า x เพราะฉะนั้นอย่าลืมแทน a ด้วย e กำลัง x ต่อนะ เพื่อที่จะหาค่า x ต่อไปนั่นเอง สำหรับตัวแรก a เท่ากับ3ถ้าเอา e กำลัง x มาแทนก็จะได้ว่า e ยกกำลัง x มีค่าเท่ากับ3เนาะ หลังจากนั้นทำยังไงต่อ ถ้าได้ออกมาแล้วว่า e ยกกำลัง x เท่ากับ3พอได้ออกมาแล้วว่า e ยกกำลัง x เท่ากับ3ก็ต้อง take log แล้วถูกไหมคะ เพื่อที่จะหาค่า x เนาะเราต้องทำการ take log แต่ว่าข้อนี้เนี่ยถ้าน้องสังเกตก็จะพบว่า เลขฐานของเราเนี่ยมันเป็นตัว e เนาะ เพราะฉะนั้นเราก็ควรจะ take log ฐานอะไรคะ ฐาน e นั่นเอง เพื่อที่จะทำให้ ไอตัว e ตัวนี้เนี่ยมันหายไป ซึ่ง log ฐาน e ก็คือ ln เนาะ เพราะฉะนั้นพี่จะทำการใส่ ln เข้าไปทั้งสองข้างเลย อีกฝั่งหนึ่งก็เหมือนกันเนาะ ก็เลยเป็นอย่างนี้เนาะ ln e กำลัง x กับ ln 3เนาะเท่ากัน หลังจากนั้น เจ้า x ตัวนี้เนี่ยก็เหมือนเดิมพี่สามารถตบมันออกไปข้างหน้าได้ ถูกไหม เพราะว่าความจริงแล้ว ln เนี่ยก็คือ log ตัวหนึ่งเนาะ ก็หลังจากนั้นพี่ก็ตบ x ออกไปข้างหน้า อันนี้ก็เป็น ln e เนาะ อีกฝั่งหนึ่งก็เป็น ln 3นั่นเอง ทีนี้ถัดมา ln e มีค่าเท่ากับ 1 ถูกไหม เพราะฉะนั้น ก็ตัดมันทิ้งไปเลยเนาะ เพราะว่ามันเป็น 1 เพราะฉะนั้นเราก็เลยได้คำตอบออกมาแล้วว่า x เนี่ยมีค่าเท่ากับ ln 3 นั่นเอง ซึ่งข้อนี้เนี่ยโชคดีมากๆเลยตรงที่เขาสมมุติ ค่า ln มาให้เราแล้วเนาะ ln 3เนี่ยมีค่าเท่ากับ 1.0986 เพราะฉะนั้นข้อนี้ x ของเราก็เลยออกมาเป็น 1.0986 เนาะเป็นคำตอบของข้อนี้เลย แต่ว่ายังไม่จบ เพราะว่าเมื่อกี้เราได้คำตอบออกมา 2 กรณีถูกไหมคะ a ของเราเนี่ยนอกจากจะเป็น 3 ได้แล้วมันก็เป็นลบ2ได้ด้วยเนาะ เพราะฉะนั้นอีกตัวหนึ่งที่เราจะต้องเขียนออกมาก็คือ e ยกกำลัง x เนี่ย ก็มีค่าเท่ากับลบ2ด้วย เราต้องคิดทั้ง 2 กรณีเนาะ แต่ว่าข้อนี้เนี่ย e ยกกำลัง x เนี่ยมีค่าเท่ากับลบ2เป็นอะไรที่เป็นไปไม่ได้เนาะ เพราะว่า e ตัวนี้เนี่ย มันเป็นจำนวนอตรรกยะที่มีค่าประมาณ 2.7 บลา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 ซึ่งมันมีค่าเป็นบวกถูกไหมคะ บวกยกกำลังอะไรก็แล้วแต่เนี่ยยังไงก็ออกมาเป็นบวกอยู่ดี เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยไม่จริงเพราะว่าฝั่งนี้มันติดลบ เพราะฉะนั้นสำหรับกรณีนี้ก็เลยต้องบอกว่าไม่มี x ที่สอดคล้องนะคะ กรณีนี้เนี่ยไม่มีคำตอบ เพราะฉะนั้น ข้อนี้ ก็เลยมี x แค่ค่าเดียว ก็คือ 1.0986 เนาะ คือตัวนี้ เพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นเป็นคำตอบ เพราะว่ากรณีนี้เนี่ยมันไม่เป็นจริง e ยกกำลัง x เท่ากับลบ2เนี่ยเป็นไปไม่ได้ ไม่ว่า x จะเป็นอะไรก็ตามเนาะ ในจำนวนจริง ข้อนี้ก็เลยตอบแค่ 1.0986 อย่างเดียว ค่ะ ก็สำหรับข้อนี้เนี่ยนะคะ ก็ คล้ายๆกับข้อที่ผ่านมา ก็ในความรู้สึกพี่รู้สึกว่ามันง่ายกว่าข้อที่ผ่านมาด้วยซ้ำ เพราะว่าเราเคยเจอมาแล้วเนาะรอบหนึ่ง เพราะว่าวิธีการทำเนี่ยมันก็เหมือนกันเลย ก่อนอื่นก็ถ้าน้องๆเจอ e ยกกำลัง 2x แบบนี้เนี่ย ก็ให้มองมันเป็น e ยกกำลัง x ทั้งหมดยกกำลัง2แบบนี้เลยเนาะ แล้วก็เปลี่ยนตัวแปรจาก e กำลัง x เนี่ยให้กลายเป็น a เราจะได้มองง่ายขึ้น หลังจากนั้นก็แก้สมการกำลังสองที่เราเคยเรียนมา พอได้ค่า a ออกมาแล้วปั๊บก็อย่าลืมแทนค่าคืนเนาะ a เนี่ยคือ e กำลัง x ก็เป็น e กำลัง x เท่ากับ3หรือ e กำลัง x เท่ากับลบ2จากนั้นก็แก้สมการ ของแต่ละกรณีออกมา ก็จะได้คำตอบ แต่ว่าต้องระวังไว้ว่าถ้ามันติดลบแบบนี้เนี่ยก็ไม่มีคำตอบเนาะ เพราะว่า e ของเราเนี่ยเป็นค่าบวก ก็เสร็จไปแล้วสำหรับข้อนี้เนาะ เดี๋ยวเทคถัดไปเราจะไปขึ้นเรื่องสมการลอการิทึมกัน
มา บวกกันนั่นเอง ก็หมายความว่าเนี่ยมี
กินไปดูความรู้ไปก็ได้นะคะ
อันนี้มี2คูณกันอยู่ 2n ตัว ถ้ามันจับมาคูณรวมกันหมดเลย มันก็ต้องมี 4n บวก 2n ตัวจริงไหมก็คือเป็นที่คือเป็น